บ้าบอลไทย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าในข่าวสารวงการฟุตบอลไทย นะครับก็หลังจากที่ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ผู้เล่นทีมชาติไทยสู้ศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับในรายชื่อที่ออกมาก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในโผการคาดการณ์มาโดยตลอด ก็นำโดยสี่จตุรเทพแห่งยุคของทีมชาติไทยอย่างนิโคลัสมิเกลสัน สุพนัทเหมือนตาเอกนิษฐ์ปัญญาและสุภโชคสารชาตินะครับนี่ก็ถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมชาติไทยในอนาคต บวกกับตัวเก่าอย่างพรรษาเหมวิบูลย์เฉลิมศักดิ์อักขีพียดลฉ่ำรัศมีนะครับที่มาช่วยประคองน้องๆในทีม และนักเตะรุ่นใหม่ๆฟอร์มแรงอีกหลายๆคนอย่างเบนจามินเดวิดที่มีการเรียกร้องให้ติดทีมชาติมาโดยตลอด เจมส์บริสฟอร์ดนักเตะสไตล์ยุโรปอีกคน วิลเลียมไบเดเชอร์นะครับซึ่งทั้งสามคนนี้ ก็เป็นลูกครึ่งจากอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับที่ฟอร์มดีมากๆกับต้นสังกัด และยังมีลูกครึ่งอีกสามคนนะครับจากอีกสามสโมสรอย่างโจนาธานเข็มดี จากราชบุรี เอฟ ซี พาทริกกุตตับสั้นจากนาราคลับตัวยืมจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด และนิโคลัสมิเคลสันจาก โอ บี โอเดนเซ่นะครับก็ถือว่า เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ทีมชาติไทย เลยทีเดียวที่จะมีนักเตะลูกครึ่งอยู่ในทีมถึงหกคน นะครับ ซึ่งหลังจากประกาศรายชื่ออิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงเหตุผลในการเลือกนักเตะชุดนี้ซึ่งมีเหตุผลอยู่สองข้อ ข้อแรกก็คือฟอร์มการเล่นกับสโมสร รวมถึงสภาพร่างกายและอาการบาดเจ็บในการลงเล่นในกับสโมสร ส่วนเหตุผลข้อที่สองก็คือระยะเวลาในการในทัวร์นาเมนต์ใช้เวลารวมตัวกันนาน จะต้องมองถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีม การอยู่ร่วมกันและการสื่อสารภายในทีม เมื่อนักเพื่อทีมชาติไทย นี่ก็คือเหตุผล หลักในการเลือกนักเตะในครั้งนี้ของอิชิอินะครับ ก็ถือว่าจากรายชื่อทั้ง ยี่สิบหก คนนะครับเราก็มีลุ้นอย่างเต็มตัวอย่างแน่นอนในการป้องกันแชมป์อาเซียนคัพ ก็ขึ้นอยู่กับว่าการเลือกใช้นักเตะของอิชิให้เหมาะสมในแต่ละแมตช์นะครับที่จะพบกับ สี่ชาติในรอบแรกนะครับจนไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับการเข้ารายงานตัวของนักเตะจะเข้ารายงานตัวในวันที่สองธันวา และจะเดินทางไปเวียดนามในวันที่หกธันวาคม เพื่อเตรียมตัวแข่งขันในนัดแรกกับติมอร์เลสเต้ในวันที่แปดธันวาคมนะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ยังติดภารกิจกับสโมสรและจะเดินทางไปสมทบภายหลังอย่างปฏิวัติขมัย กฤษดาอานนทรัตน์และเวียเทพป้อมพันธ์นะครับจะเดินเข้าแคมป์จะเดินทางเข้าแคมป์ ในวันที่ห้าหลังจากช่วยต้นสังกัดอย่าง True Bangkok ในภารกิจ เอ ซี แอล สอง และกำพล ปฐมอัฐกุลนะครับของราชบุรี เอฟ ซี จะเล่นเกมไทยลีกนัดตกค้างก่อนนะครับและจะเดินทางไปสมทบอีกในวันที่แปด แล้วก็จะมีกลุ่มของธีรศักดิ์เผยพิมายวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเพียดลฉ่ำรัศมีเฉลิมศักดิ์อักขี สุพนันบุรีรัตน์นะครับอันนี้เป็นนักเตะของการท่าเรือ เอฟ ซี จะเข้าสมทบในแคมป์ทีมชาติในวันที่หกนะครับหลังจากช่วยการท่าเรือในเกม ศึก เอ ซี แอล สอง นะครับ แล้วก็ยังมีตัวเจลีกนะครับอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาและสุประโชคสารชาตินะครับสองนักเตะจากเจลีก จะเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติในวันที่สิบหลังจากเจลีกเตะในนัดสุดท้ายของฤดูกาล และข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ออกมาอย่างเบนจามินเดวิด ที่จะอดเดินทางไปเตะที่ประเทศสิงคโปร์นะครับในเกม ที่ไทยต้องออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์เพราะ มีปัญหานิดหน่อยนะครับถ้าย้อนกลับไปสมัยที่เบนจามินเดวิด ยังถือสัญชาติสิงคโปร์อยู่นะครับก็ได้ทำผิดกฎหมายในประเทศกรณีที่ได้มีการหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร จึงกลายเป็นบุคคลมีความผิดทางกฎหมายในประเทศสิงคโปร์นะครับก็ไม่สามารถ เดินทางไปเล่นยังประเทศสิงคโปร์ได้นะครับนี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องแก้สำหรับอิชิ
ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย